รักติดก็ไม่ต้องยิงกูก็ได้
ที่รักกดคิวให้เขาหน่อย
มาไอสัตว์โดนกูแน่
เออ
มามามา
ไปไปไป
ผู้น้ำมันติดปืนไปแล้วเนี่ย ใส่ช่องหนึ่งช่องสองเก็บไว้ได้ถูกปะ
ใช่ใช่
อืม
ของอยู่นี่
นี่ของอยู่นี่เงินอยู่นี่ มันนี่
อ่า อ่า
เอาไอ้เคียนี่
เออ
อ๋อ
เฮ้ยนี่ เออ
เธอเขาเห็นนะ
เห็นอะไร
เห็นเธอทำของ
ทำ อืม
โอ้โห รถเข็นตรงนี้ด่วนเลย
ตู้เซฟ ตู้เซฟตู้เซฟ
รถเข็น
ไปทางไหนอ่ะ
เครื่องเซิร์ฟเครื่องเซิร์ฟ
ลองไปทางนี้
ตู้เซิร์ฟ อ่ะตู้เซิร์ฟยกกันเลย
ไปช่วยกันยก
รับหัวคนหนึ่งรับหัวคนหนึ่ง
อ่ะ อืม
โอเคโอเคโอเค
อืด อืด อ่ะ
อ่าอ่าไปไปไป
รถเข็นรถเข็นรถเข็น
อ่ะ
เซิร์ฟ
อยู่บนรถเข็นไว้จะได้ไม่พังเข็นรถมาคนหนึ่งดิเข็นรถมาคน
อืดอ่ะ
อ่ากูเขียนเองกูเขียนเองไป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 
หนึ่ง ดันมาดันไปเลยดันไปเลย
อ่าตรงไปตรง เอ้ยเฮ้ย
ถ้ามันยังอยู่ในรถเข็นมันจะไม่พัง
โอเคโอเคไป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 
ติดหัวพี่
เออติดเลยให้มันกระแทกไปนิดนึง
เออ
เออ เออ
ขยับหน่อยไหมขยับได้ไหม
เฮ้ยติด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 
ขยับขยับ
เอามันนอนเลยปะนอนใส่รถเข็นไปเลย
โอเคมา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 
เนี่ยกูนอนอยู่กูนอนอยู่
ตรงมาพี่
มาเลย
เออให้
โอเค
มาเลย
ลุงนะเอาหัวแบกไป
โอเคไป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 
ขวาขวาขวา
ตรงไปเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
มาเลยมาเลย
ขวา
อ่าขวาขวาขวา
อืม
เฮ้ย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 โอเคโอเค
กูประคองอยู่กูประคองอยู่
มันต้องมีเลข 20,000อยู่ที่กูอ่ะอย่ายกลอยดิเฮ้ย
กูประคองอยู่
ตรงมาเลยพี่ตรงมาเลย
เลี้ยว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 
เดี๋ยวเลี้ยวขวาพี่
อืดอืดอืด มา อืม
ไปไปไป เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ตรงเลยตรงเลย
ตรงยาวตรงยาว
ขวาพี่ขวา
จะขายเลยเหรอ
เอาลงเอาลงไม่ขายเอาลงก่อน
เอาลงเอาลง
ยังเอาของได้อีก
อายก
โอเคนุ่มมาก
เอ อ
เออ
อ่ะจบ
ไม่เป็นไรนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ไม่นุ่มแหละ เลย
ผีเด็กอยู่ไหนวะ เจอผีเด็กบอก
ตรงนี้มีของอีกเหรอ
ด้วย เออมีของอีก
พี่จะทำอะไร
ยิงแม่งเชี่ย
เราจะยิง
ไป
อืม อืมตรงไหน เออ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 
โทษครับโทษครับ
มีของอีกไหมมีของอีกไหม
ไม่มีมีมา
โอเคโอเคไปไปไป
ผมรู้ผีอ่ะคน
ขึ้นไปทำไมอ่ะขึ้นมันไม่มีอะไร
ขึ้นไปเช็คของ ขึ้นไปอีกได้ปะ
มีไหม
เออ
ไม่ได้ไม่มีตรงมา
ขึ้นได้ ขึ้นได้
ออกออกออก
ขวามือขวามือ
เอาไปไปไป ใส่ของใส่ของ เออ
ข้างหน้ามีของชิ้นหนึ่ง เป็นไรอ่ะ
ไม่เอาเลื่อนให้ลุงนะ
อ๋อเปล่าคนหิวให้
ข้างหน้านี้มีของเต็มเลย
นี่นี่เพชรอยู่นี่
โอ้มีของเต็มเลย
เออ
อ่ะ
โอ้
เธอเขาเห็น
มันหายไปแล้วอ่ะ
นิวเคลียร์ลุง
เธอนี่นี่มีอีกอ่ะ
เออเว้ย
ไอ้เหี้ยมีนิวเคลียร์ข้างหน้ามีนิวเคลียร์ อะไรวะน่ะ
ที่บ้านเธอมีอีกไหมมีอีกไหม
ก็ยกขึ้นไงยกขึ้นแล้วมาทำแบบนี้
ช่วยช่วย
เพื่อน
ช่วยอยู่เรียกไม่ใช่
ระวังนะ
เอาวางก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้โห เอาไปใส่ได้แล้วมั้งเต็มแล้วเฮ้ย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 เต็มแล้วเต็มแล้ว
เชี่ย
ไอ้ผีอยู่ข้าง
โอ้
เออ
หลังผี
ย
ล่วง
กรีด
เอาดิเอาดิเอาแม่งดิเอาแม่งดิเอาแม่งดิ
หลับไหมหลับไหม เอาทุบทุบทุบไปสัตว์ทุบ
เฮ้ยมันหลับมันหลับ ยกขึ้นลงยกขึ้นลง
เอาดิสัสมาดิเหี้ยมึง
เออ
เออ
เก่งอ่ะ
เออ
ยกขึ้นยกขึ้นลงยกขึ้นลงยกขึ้นลง
มึงเก่งอ่ะมึงเก่งเหรอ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 
ยกขึ้นลง
มึงเก่งเหรอมึงเก่งเหรอเก่งเหรอเก่งเหรอไอ้สัส
เก่งเหรอ เก่งไหม
ยกขึ้นยกลงยกผีขึ้นลงให้มันสามัคคีกันหน่อย
มึงเก่งเหรอมึงเก่งเหรอ
เออ
มึงเก่ง
ขึ้นลง
ไอสัตว์ยิงกูหลับ
เออ
ขึ้น
เหี้ย
เออขึ้นลง
ลง
ขึ้นลงอีกอีก
ไอ้เหี้ยมึงเก่งเห
ขึ้นลง
เอ
รอไอ้สัส
เออหลับ
อ
เออ
กูหลับ
สิ่งต่อไปที่ต้องซื้อก็คือ
ปืนลูกซอง
ไม่ปืนก็ energy อ่ะใช่ไหมที่มันให้เรา
ลูกซอง
เดี๋ยวนะ
ยกของหนักขึ้นอ่ะ
เอเน
แป๊บนึงนะสรุปไอ้เซิร์ฟเวอร์เมื่อกี้พังไหม
ไม่ใช่นะสเต็ง ไม่
ฮะ
พังไม่พังยังอยู่ที่
มีแค่ไอ้เลื่อยอ่ะที่พัง
เอ้ยมึงเอาของไปเถอะกูขอร้อง มันเยอะแล้ว
ก็กำลังจะเก็บนี่แหละ
ไปไปไป
ไอ้ผ
ไป
ี
เฮ้ยมึงเก่งป่ะมึงเก่งป่ะมึงเก่งป่ะมึงเก่งไว้สด
เออเก่งเหรอ
เฟิร์มึงเก่งป่ะมึงเก่งไว้
อะไรอ่ะ
เก่งไว้เหี้ยโอเคโอเค
อะไรอ่ะ
เก่งมึงซาเวียหรอไอ้เหี้ย
อืม
โอ้ยโดนกูพี่โดนกู
อืม อืม
ไม่รู้อะนะต่อไปซื้อไม้
อืม
เฮ้ยเร็วดิเร็วดิ
เบสบอลได้ไหมอะ
อืม
ยกดีๆยกดีๆยกให้มัน
อืม
เออ
สามัคคีกันหน่อย
เออโดนกู
ขึ้น
เอานับ
เออ
ลง
ปรับนับไม่ใช่
เออ
ขึ้น
นับ
เออ
ลงขึ้น
เออ
โดนกู
ลงขึ้นลง
เออ
เออ
ขึ้น
ตาย
เออ
ไป
เรื่อย
เทเลผีเทเลทับบี้มันอยู่ข้างหน้าเราอะ
แค่ลูกกระจอก ใคร
ไหนไหน
โนโนโนห้องนูนห้องจะไปขายอะ
ไหน มึงเก่งเหรออ๋อเหี้ยเหรอวะ
มันนี่มันตรงไปทางนี้แล้วก็เลี้ยวขวามั้ง
เฮ้ยมีกีตาร์ตัวนึงอ่ะ
ไปช่วยลงนำหน่อย
นี่ไง้นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไหน
เนี่ย
มันไม่ได้ลงผมถือให้
เอาอีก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 หลับแล้วหลับแล้วยกขึ้นยกลงเร็ว
โอเค
เฮ้ยไหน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 
ช่วยกันยกหน่อยช่วยกันยกหน่อย
มาช่วยดิ
ช่วยกันยกหน่อยช่วยกันยก
เร็วเร็ว
นะขึ้น
หน่อย
มันไม่ขึ้นไหวเหี้ย
เฮ้ยมึงเก่งเหรอ
ขึ้น
อ้วน
มึงเก่งเหรอมึงเก่งเหรอมึงเก่งเหรออ๋อโอเ
เธอ
เออเอาไปด้วยเอาไปด้วยเออ
ค
เอาไปเธอเอาไป
เอาถือของไปถือของกันไปถือของกันไป
เธอถือ
เอา
เอา
โห
มันชนเพื่อนแตกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปก่อนเถอะ
เธอทำไมเธอไม่ถือเมื่อกี้อ่ะ
ของบางอย่างเราวางทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนไหม เธอเขายังไม่ได้ถือ
ไม่เอาเข้ารถเข็นของเล็กอะ
เธอ
เมื่อกี้อะเขาโอ๊ะ
เฮ้ย
เธอ
มาเขาช่วยถือ
เอาเธอถือไปดิ
ช่วยถือ
กีตาร์กูบักคุยกีตาร์
แล้วเมื่อกี้เขาบอกให้ถือเธอก็ไม่ถือแล้วพอ
เขาจะช่วยถือ
เอาไป
โอ้
ไป
ตรงไหนวะ
ซาเวีย
ซาเวียไอ้สัส
เฮ้ยซาเวียเหรอ
ไอ้เหี้ย
รอของเข้ารอของเข้า รอค่อยๆเอาของเข้า
เอาตู้เอาตู้อะตู้
เดี๋ยวนะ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 เดี๋ยว
ตู้ก่อน
เอาตู้เข้าพร้อมกับไอ้นี่เลย
พวกมึงยกเดี๋ยวกูตาม
ให้เป็นแนวนอนพี่ ได้เข็นเข้าทีเดียว
แทกกระแทก
เนี่ยพร้อมดันละ
ดันไป
เนี่ย
ไอ้เหี้ยใครเอากล่องไอ้เหี้ยอะไรมาวะ
ได้ปะ
เอาออกไหม
เฮ้ย เอากล่องขยับไปนี่ เออ ดันเข้ามา
เออ
จัดของไม่เป็นเลยไปลุก
เอ๊ะมันไม่ขึ้นนี่ราคามันไม่ขึ้นปะ
ไปลง ขึ้นขึ้น
เออจบ
ตู้เนี้ย
ขึ้นขึ้น
ไม่ตู้มัน ไม่ขึ้นหรอ
ขึ้
ขึ้นขึ้นขึ้น
นนับเลขยังไง
40,000 แล้วเนี่ยไม่ขึ้นได้ไง
แม่ตอนแรกเห็นเป็นหมื่น20,000เองอ๋อไม่รู้ว่าลู่ราคาลดแล้วเออ คิดว่าตู้ยัง20,000อ่ะใครจะคิดว่าตู้เหลือ 15,000
ตู้ไม่เหลือ 15,000
กระแทกกันไม่รู้เท่าไหร่
มันก็แทกกันไปนิดนึง
เอาแฟนกูหายอีก
มึงซาเวียเหรอ
ไปไปไป
เฮ้ยรอก่อน เป็นปันลูกขุน ตัวอะไรออกมายิงไม่
ต้องไปทางไหนทางนี้หรอ
ซ้ายมือ ซาเวียไอ้สัส
ทำไมต้องซาเวียคาเวียได้ไหมเนี่ย
เอออร่อยเลย
เธอไปไหนอ่ะเธอ
น้องน่าจะไป Extract Point นะ
อยู่นี่ไม่อยู่ไหนหรอ
ข้างหน้ามีของลุงนะข้างหน้าด้านขวามือ
เป็น
นิวเคลียร์
นิวเคลียร์จริง
อ๋อแป๊บนึงนะ
ไอ้เหี้ยยูเรเนียมอีกแล้ว
พี่ข้างหน้ามีตู้ใหญ่ด้วย
เอาว่ะ
อันนี้มีอะไร ตู้ใหญ่อยู่ไหนครับ
อยู่ห้องนู้นห้องนู้นห้องซ้ายมือ
โอเคสวยก็ครบแล้วแหละ รวยอึ้ง
แฟนหนูมันลากไปไหนแล้ววะ อ๋อแฟนมันลากไปตรงตู้ขายแล้ว
เฮ้ยตรงนี้มีของชิ้นนึง
ไหนไหนไหน
บอนไซ
เอาใส่ใส่ใส่ หมดแล้วใช่ไหมมีแค่นี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็มีตู้นี้ด้วย
เอาไปไปไป
ลากตู้เข้าก่อนวะ
โอ้โหเฮีย
ลากตู้เข้าไปก่อน
ลากตู้ก่อนแล้วกันเอายกยกยก
ลากตู้
เอาให้ตรงเอา
ช่วยกันยกตู้
หนึ่งสองสาม
ให้ตรงก่อน
หนึ่งสองสามยกเดี๋ยวพังเดี๋ยวพัง
ชิดขวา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 
เอาเข็น
ออกออก
โอ้โ
รถเข้ามา
ออก
ห
เข็นรถเข้ามา
ออก
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เออ
เติมเฮียหนีเลย
เออ พอพอพอ
40,000 ช่ำๆไปไปไป
ไปแล้ว
ร่ำร่ำรวยรวยร่ำร่ำรวยรวย
มึงซาเวียเหรอ
บอกเลยรอบนี้สู้หมดไม่สนใคร
เฮ้ยผีเด็ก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 
อ่ะกูโดน
ปล่อยแม่งปล่อยแม่งไป
ลุง มึงซาเวียเหรอ มึงทำลุงกู
มีคาเวียร์ไอ้แบบ
เนี่ยฝากไว้ก่อน
ยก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  เออ เออ
ฝากไว้ก่อนนะ เหี้ย
อืมโดนผีหลอกแล้วหลอก
มึงซาเวียป่ะ
นี่ไงตายเกือบตายห่าแล้ว
แล้ว ผีหลับอยู่นู่น
ไม่รู้ว่าตายห่าหมดแล้วอ่ะ
จะหลบอย่างเดียวเลย
เอ้าคิดว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องทำอย่างนี้ไม่ถูกต้อง
นี่ไง
เฮ้ยมีคนรอดมีคนรอด
เอ้ย
เพื่อนยังอยู่
ไอสัตว์
เธอพูดอะไรกันนะ
หัวไอ้น้ำอะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้กูพามึงมาแล้ว
แม่งไอ้เหี้ยแม่งซาเวียจริง
ซาเวีย
เออเดี๋ยวจะเดินกลับไปเอา
แล้วมีปืนไอ้คนมีปืนแม่งอยู่ในรถคือเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งซาเวียจริง
ไอ้กู